เวลาเราเป็น เอส เอ็ม อี อ่ะเราต้องทำใจให้ได้ว่าเฮ้ยถ้าเรายังโตไม่ทันเขาเขาโตไปกว่าเรา แล้วเขาจะไปที่อื่นต้องไม่โกรธเป็นหัวหน้าใหม่ๆมันจะมีสองอย่าง ไม่กล้าสั่งเลยเพราะกลัวสั่งแล้วเท่ากับบางสิ่งบางอย่างคือเกิดจากประสบการณ์ในชีวิตแหละว่าเราเคยเจอหัวหน้าที่เอาแต่สั่ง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 เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของคนทุกชาติเลยนะจะทำให้เขารัก แล้วคนส่วนมากคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนึงจะรักเราเราต้องรักเขา มันก็เลยเป็นการให้ความรักแล้วคาดหวังบางสิ่งบางอย่างตอบแทนกลับมา คือการทำงานที่ดีขึ้น แล้วก็คาดหวังว่าเขารักเราเท่ากับเขาจะทำงานให้กับเรา ซึ่งมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน คนบางคนกินความสุขเป็นอาหาร แต่คนหลาย ๆ คนกินข้าวเป็นอาหารนะ เข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าข้าวมันไม่มากพอข้าวมันไปถึงครอบครัวเขาไม่ได้ ต่อให้เขารักเรามากแค่ไหนเขาก็ต้องไปหาชีวิตวิถีชีวิตที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นแบบเวลาเราเป็น เอส เอ็ม อี อ่ะเราต้องทำใจให้ได้ว่าเฮ้ยถ้าเรายังโตไม่ทันเขาเขาโตไปกว่าเรา แล้วเขาจะไปที่อื่นต้องไม่โกรธเพราะเราผิดที่เราโตไม่ทันเขาเอง แต่ไม่ได้เท่ากับเขาไม่รักเรานะ การที่เขาไม่ใช่ไม่ได้เท่ากับว่าเราต้องโกรธต้องเกลียดเขา แต่ถ้าเขาจะโกรธจะเกลียดเรามันเป็นปัญหาของเขาเราไม่ใช่ปัญหาของเราเจตนาเราคืออะไร